السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. พี่น้อง ที่กำลังชมที่เคารพรักทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ เสียงจาก มัสยิดฮารามมักกะตุลมุกัรเราะมะห์ ผม ในฐานะ อากันตุกะของอัลลอฮ์คนหนึ่ง ที่ ได้ มีโอกาส อัลลอฮ์ได้ ให้เตาฟิกกับผมได้ เดินทางมาถึง บัยตุลลาฮิลฮารอมเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ผมเป็นอาจจะเป็นคนสุดท้ายมาทำฮัจญ์ปีนี้ เพราะอัลลอฮ์ได้ส่งมาในกำหนดการเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาแล้วก็ อยู่ที่โรงแรมใกล้กับ มัสยิดอัลฮารอมที่สุด ก็อัลฮัมดุลิลลาห์เช้าวันนี้หลังจากผมได้ทำการละหมาดซุบฮีเรียบร้อยแล้ว นะฮะกับอิหม่ามมัสยิดฮารอม ก็ เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้อง เอ่อเอ่อผู้ชมทั้งหลาย ที่ ไม่ได้มาที่มักกะตุลมุกัรเราะมะห์ ที่อยู่ที่ประเทศนะอยู่ตามจังหวัดต่างๆ ขอดุอาให้ พวกเราได้ฮัจญีมับรูรและก็พวกท่านทุกท่านได้มีโอกาสมาทำฮัจญ์มับรูรในปีต่อๆไปอินชาอัลลอฮฺตะอาลา วันนี้โอกาสถ่ายทอด สดมัจลิสอิลมี ได้ทำการเรียบร้อย แล้วก็จะได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องผู้ชมทั้งหลายตามสถานีโทรทัศน์ ต่างๆไม่ว่าจะเป็น White Channel จะเป็นยาเต็มทีวีแล้วก็จะเป็นไอ ที เอ็ม ที วี จะจะเป็นทีวีมุสลิมก็ ทุกช่องที่เรา พยายามที่จะให้มีประโยชน์กับ โครงการหรือช่วงทำฮัจย์ หรือ เทศกาลฮัจย์ครั้งนี้ก็คิดว่าผมก็อยากจะ พูดคุยกับพี่น้องผู้ชมทุกท่านที่เคารพรักในเรื่องเกี่ยวกับ ฮัจย์ปีนี้ ครับอัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นขอให้พวกเรามารับฟัง บางองค์การอายัดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากซูเราะตุลฮัจญ์อายะห์ยี่สิบหกถึง อายะห์ต่อต่อไป أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت อัลฮัมดุลิลลาห์ เราได้ อ่านและก็รับฟัง อายัดอายัดอัลลอฮ์จากซูเราะตุลฮัจญี ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า นะ โดยตะดับบร อัลฮัมดุลิลลาห์ ขออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัสซะมีอุลบะซีร ได้เพิ่มเติม ผลบุญ และก็ รัศมี แล้วก็ ทำให้เราได้ รับประโยชน์สูงสุดจากการอ่านการอ่านของการฟังของเรา อายัดอายัดอัลลอฮ์เมื่อตะกี้นี้อัลฮัมดุลิลละห์ พี่น้องทุกท่าน ที่เคารพรัก เราเดี๋ยวนี้กำลังอยู่ที่ หน้าฮาราม มัสยิดฮารามที่มักกะตุลมุกัรเราะมะห์เป็นวันที่สี่ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาถึงมักกะห์ในวันนี้ ตอนท่านได้ทำฮัจญ์อัลวะดา ท่านออกจากมะดีนะห์ในเดือน ซุลกอดะห์ พอถึงเช้าเหมือนกับเวลานี้แหละท่านนบีได้เข้ามายังมักกะตุลมุกัรเราะมะห์กับพรรคพวกประมาณ เก้าหมื่น คนหรือบางริวายัตประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะฮะได้เข้ามาโดยทำฮัจญ์ครั้งสุดท้าย ครั้งวิดะวะดะครั้งอัมลาวะดะ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ ประกอบพิธีฮัจญ์แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในชีวิตของท่านนะ โดยโดยเป็นแบบอย่างฮัจญะตุลอิสลามฮัจญะตุลบะลากฮัจญะตุลวะดานั่นคือฮัจญีรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยกระบวนการเราะห์มัตของอัลลอฮ์ได้ทำให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีโอกาสมา ประกอบพิธีฮัจญ์ในนามเป็น ตัวอย่างแบบอย่างสุนนะห์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้พวกเราได้ทำตามนั้น ท่านก็ได้ ทิ้งไว้บอกว่าลิตะคุดูอันนีมานาซิกะกุมจงรับ กระบวนการทำฮัจญ์จากฉัน อย่าไปรับจากคนอื่นเลยอย่าไปฟังนอกจากอะไรที่เขา บอกเล่าเกี่ยวกับฮัจญ์เป็นตัวอย่างที่มาจากฉันเท่านั้น นั่นคือ ไม่ได้บอกว่าเอาจากอบูบักรด้วยเอาจากอนุนด้วยระดับอบูบักรก็ ก็ไม่ได้บอกเพียงแต่ว่าบอกในเชิงทั่วไปอะลัยกุมบิสุนนะติวะสุนนะตุลคุลฟาอุรรอชิดีนอัลมะฮดีน นะในเมื่อเรื่องฮัจญ์นี้ลิตะคุดูอันนีมานาซิกะกุม จงรับ กระบวนการ พิธีการทำฮัจญ์ให้มันดีที่สุดจาก ฉันเท่านั้นเองเพราะฉะนี้เรื่องฮัจญ์นี้เป็นเรื่องสำคัญขอให้พี่น้องผู้ที่กำลัง ทำฮัจญ์ให้ยึดมั่นสุนนะห์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระนบีเคร่งมากและก็นบีตัวอยากจะให้ อิตติบะสุนนะห์ของท่านเท่านั้นเองลิตะคุดูโออุมมะของฉันจงรับนะพิธีการฮัจญ์จากฉันเท่านั้น นะมานาสิกะกุมจากฉันเท่านั้นเพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างนี้แสดงถึง ความกังวลของท่านห่วงของท่านว่าเดี๋ยวอุมมะห์ของท่านจะเขวไปเอาวิธีฮัจญ์พิธีการของฮัจญ์นี้ จากส่วนอื่นจากคนอื่นจากไฟอื่นนะจากคนนู้นอ้างอย่างนี้คนนี้อ้างอย่างนี้ เราไม่รับฟังจากคนนอกจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นนั่นคือสุนนะห์ที่เราถ้าเราตามแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ความรักใคร่กับเราและก็จะอภัย โทษและบาปของเราอัลฮัมดุลิลลาห์ หลังจากนี้ก็เราจะได้รู้ว่า ท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเป็นผู้ก่อตั้ง ระบบฮัจญ์ ที่อัลลอฮ์ได้บันทึกในอัลกุรอานไว้แม้ประวัติศาสตร์จะมีเรื่องเพิ่มเติมอีกก่อนนบีอิบราฮิมแต่ว่าที่อัลลอฮ์บันทึกในอัลกุรอานก็ท่านนบีเป็นนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นพ่อเป็นต้นตระกูลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคอิบราฮิมนั้น บอกว่าวะอิซบะวะนาลิอิบราฮิมะมะกานัลบัยตอัลลาตุชริกบีชัยอานะ วัตถุประสงค์ที่ท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามได้รับความ ความอะไรนะความ กอฎอ การเตรียมการเพื่อจะมาตั้งอัลบัยตบัยติลลาฮิลฮาราม เพื่อว่า เราอย่าไปตั้งภาคีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเด็ดขาดแล้วก็ เรื่องที่สองที่ได้รับบัญชาจากนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือทำให้อยากจะให้นบีอิบราฮิมทำความสะอาด แสดงว่าอิบาดะห์นี้ ต้องเริ่มไปด้วยความสะอาด นะหนึ่งสะอาดใจคือลาตุชริกบีชัยอะสองสะอาดกายสะอาดวัตถุนะทุกอย่างวะตะฮิรบัยติลิตตออิฟีนวัลกาอิมีนวัรรุกะอิสสุญูดหลังจากนั้นก็นบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามก็นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถูก กำชับให้ ประกาศฮัจญ์วะอัซซิมฟินนาซิบิลฮัจญ์ยะตูกะริจาลันวะอะลากุลฎามิรินยะตีนะมินกุลฟัจญินอามีก นะ และโอ้มุฮัมมัดจงประกาศกับมวลมนุษย์ทุก ชนชาติ นะ ทั้งโลกนี้ นะแค่นบีมุฮัมมัดก็ประกาศ ไม่ได้ ช่วยอย่างอื่นประกาศ เรื่องฮัจญ์ว่าฮัจญ์นี้คือทุกปีต้องมาทำอย่างนี้อย่างนี้กระบวนการที่ท่านได้ เตรียมไว้เป็น แบบอย่างจากนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺตะอาลาประกันว่ายะตูนะยะตูกะริจาลัน ยะตูกะยามุฮัมมัด ริจาลัน โดยเดินเท้าวะอะลากุลลิมาฎาริมฎามิรินและโดยใช้พาหนะต่างๆเริ่มจากอูฐที่ผอมๆเพราะเดินทางมาจากไกลนายะตีนะมินกุลฟัจญินอามีกจาก ทุกทุก ทุกทุกสารทิศนะฮะอัลฮัมดุลิลละห์เดินเท้าและการขี่อูฐหรือ พาหนะอย่างอื่นนะ ซึ่งเดินทางมาจากทุกทิศทาง เพื่อพวกเขา นี่คือวัตถุประสงค์ นะนี่คือ เจตนารมณ์ของฮัจญ์สำคัญยิ่งคือพวกให้พวกเขาจะได้ร่วมเป็นสักขีพยานในผลประโยชน์ต่างๆสำหรับพวกเขา ตรงนี้สำคัญมากนะฮัจญ์นี่คือ ผลและประโยชน์ที่กลับไปสู่ตัวผู้ทำฮัจญ์เองและก็คณะที่ไปทำฮัจญ์และก็ทั้งหมดอุมมะห์อิสลามียะห์จัดตั้งอุมมะห์โดยผ่านฮัจญ์ถ้าไม่มีฮัจญ์ไม่รู้จะจัดตั้งอุมมะห์ได้กันอย่างไรนะผมอยู่ประเทศไทยคนนี้อยู่มาเลเซียคนนี้ไม่เคยมีโอกาสจะเจอกันเลยอันนี้ก็มีโอกาสเจอกันโดยอยู่ในบน เวทีอิบาดะห์ที่เป็นรุกลของอิสลามอัลฮัมดุลิลลาห์บนเวทีอิบาดะห์ที่รุกลอันยิ่งใหญ่นะคือรุกลที่ห้า บนพื้นฐานรุกลอันนี้ละเราได้มา พูดคุยกันหารือกันเจรจากันจะตั้งอุมมะห์วาฮิดะตันได้อย่างไรตรงนี้สำคัญมากนะเลียชฮะดูมานาฟิอะละฮุมตรงนี้ชัดมาก นะเพราะมนุษย์ต้องการมานาฟิในชีวิตของเขานะเราก็จะพยายามนะ หาทางเพราะไม่ใช่ว่ามาก็เซเอมาก็ตะวะมาไม่เคยไม่เคยดูแลคนอื่นเลยไม่เคยมาคุยไม่เคยหารือกันไม่เคยเยี่ยมเยียนกันไม่เคยจัดตั้งความอะไรนะ เจรจาเสวนากันอันนั้นขาดคุณสมบัติหรือเจตนารมณ์ฮัจญ์ที่อันแท้ มัน ที่อะไรสำคัญเลียชาดูมานาฟิอะละฮุม ไม่ใช่ว่ามาทำฮัจญ์นะเลียตวฟูบิลบัยติลอาติกเท่านั้นเลียตวฟูบิลบัยติลอาติกอยู่ส่วนสุดท้ายมาก แรกๆก็รู้จักก่อนไม่ใช่มาก็ตอวัฟ นะแล้วก็ไม่ได้ดูแลใครเลยไม่เกิดไม่ไม่ไม่ตั้งใจที่จะมารู้จักใครเลยอันนั้นคือไม่ใช่นะฮุจญาตของเรา อีกหลายหลายกลุ่มที่ยังไม่เข้าใจนะวัตถุประสงค์หรือเจตนารมณ์ถ้าเราพูดถึงอาจจะเป็นเจตนารมณ์ก็ได้เลียชฮะดูมานาฟิอะละฮุม นะนะเพื่อให้มวลมนุษย์ได้เป็นสักขีพยานต่อประโยชน์ต่างๆ ที่พวกเขาจะได้รับในช่วงการทำฮัจญ์ไม่ว่าผลประโยชน์นั้นเกี่ยวกับโลกนี้ หรือ ปัจเจกบุคคลของเขาส่วนตัวหรือผลประโยชน์ของอาคิเราะห์ หรือผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเขาหรือผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับประเทศเขาหรือผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับอุมมะฮ์อิสลามทั้งโลกหรือผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ทั้งโลกที่เรา ซึ่งเป็นมุสลิมต้องไปนำเสนอต้องไปกระจายเราะห์มัตของอัลลอฮ์ให้ไปทั่วโลกอันนี้ก็เลียชาดูมานาฟิอะละฮุมวิธีการเดี๋ยวนี้ก็อินเทอร์เน็ตก็มีแล้วทุกอย่างนะฮะสื่อสารต่างๆมันก็ถือว่าเป็น เครื่องมือเครื่องไม้ของการสร้างผลประโยชน์ระหว่างกันสร้างผลประโยชน์ระหว่างกัน แล้วก็ครั้ง เป็นวัตถุประสงค์ที่สองวะยัซกุรุสมัลลอฮ์ และก็นะ เพื่อให้รำลึกและกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หนึ่งสักขีพยานต่อประโยชน์ต่างๆเอาเอาเอาประโยชน์ก่อน บนพื้นฐานประโยชน์ก่อนถึงจะยัซกุรุลลอฮ์ยัซกุรุลลอฮ์ก็มันไม่ใช่ยัซกุรุลลอฮ์โดย ลอยลอยบน ความ ความสัมพันธ์กับอัลลอฮ์อย่างเดียวไม่ใช่วะยัซกุรุสมัลลอฮิ อะลามารซักฮุมมินบะฮีมะติลอันอาม ฟีอายามิมมะลูมาตในช่วงเวลา อะไรนะ ไม่ใช่วะละ <coughs> ฟีอายามิมมะลูมาต นะ ใน วันที่ได้ถูกกำหนดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะฮะวันที่รู้จักกันระหว่างพวกเขานะ คือฮุจญาตนี่เขาก็ทำไม่ใช่ว่าปีทั้งหมดละมีกี่วันเองอันนี้ก็เป็นเราะห์มัตนะเพราะว่าถ้า ทำฮัจญ์นี่ต้องใช้เวลามากกว่านั้นมันก็เป็นภาระอีกนะมันก็เปิดช่องเพื่อจะมาสร้าง เครือข่ายทุกอย่างในช่วงเวลาที่ไม่กี่วันเองนะฮะ เลยก็ ลิยชฮะดูมานาฟิอะละฮุมวะยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอายามิมะลูมาตอะลามาอะลามารซักฮุมมินบะฮีมะติลอันอาม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตามที่พระองค์ทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่พวกเขาจากสัตว์ที่เท้าสี่เท้า เพื่อใช้เป็นสัตว์ฮัจญะอุฎฮิยะห์ นะอันนี้เป็นตัวอย่างสมัยนั้นโดยเฉพาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ให้มาเพื่อเป็นปัจจัยยังชีพไม่ว่าจะเป็นสัตว์จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเป็นผลประโยชน์ที่เราได้นำมา และก็รำลึกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านหน้าประโยชน์เหล่านั้น พวกท่านจงทานจากส่วนหนึ่งของเนื้อมัน นะไม่ใช่ทานทั้งหมดให้พวกท่าน นะจากส่วนหนึ่งเท่านั้นและจงให้ทานอาหารแก่พวกยากจนขัดสนนะฮะ เราก็แบ่งๆไป กินแบบ คิดถึงคนอื่นไม่ใช่กินแบบให้ตัวเองอิ่มคนอื่นกำลังหิวอยู่ใกล้ๆกันวันนั้นไม่ใช่เลยอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ฮัจญ์ถ้าฮัจญ์นั้นไม่ใช่ฮัจญ์ฮัจญ์นี่คือการเข้ากันกับคนอื่นเข้าถึงกับคนอื่นเข้าถึงกับผู้ขัดสนอย่างไรนะเพราะฮัจญ์นี่มันจุดศูนย์รวมกับ คนทุกประเภทคนรวยคนจนคนมีรายได้สูงคนมีรายได้กลางๆคนไม่มีรายได้เลยก็มีเหมือนกัน พวกนี้ก็ไม่มี อะไรที่เขาจะกินแล้วก็พวกเราก็ต้องไป ทานอาหารให้แก่พวกเขาด้วย อัลฮัมดุลิลลาห์นี้คืออายะที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะซุมมะลักดูตะฟะซมหลังจากนั้นก็ไปทำความสะอาดนะร่างกายของเราซึ่งเราก็อยู่คลุกคลีกันอยู่กลางแดดกลางคืนอะไรกันก็มันก็ สกปรกพอสมควรในเชิญไม่ใช่สกปรกถึงระดับนาจิสแต่ว่าสกปรกในเชิญที่ไม่ไม่สมบูรณ์แล้วก็วัลยูฟูนุซูรฮุมนะซัรต่างๆก็ต้องไปประกอบให้เสร็จเรียบร้อยวัลยัตตวฟูบิลบัยติลอาตีก หลังจากนั้นก็ไปตะวาฟอิฟาดะห์นั่นคือฮัจญ์ครับฮัจญ์นี่เราเราเราได้สังเกตว่าไม่ใช่ฮัจญ์นี่คือการตะวาฟหรือการเซอหรือการที่ต้องมารำลึกอัลลอฮ์บนพื้นฐาน แค่มีสัมพันธ์กับอัลลอฮ์อย่างเดียวไม่มีอะไรที่มากกว่านั้นไม่ใช่เลยนะฮัจญ์นี่คือวิถีชีวิตบนพื้นฐานวิถีชีวิตธรรมดาธรรมดานะไม่ใช่ว่ามันมีอะไรนอกจากชีวิตธรรมดาซิกรอัลลอฮ์ก็บนพื้นฐานชีวิตที่อัลลอฮ์ได้ประทานริสกีมาให้กับเรานะเพราะเหตุนี้ชัดมากว่าศาสนาอิสลามไม่ว่าจะเป็นรุกลอะไรก็แล้วแต่ คือบนพื้นฐานชีวิตธรรมดา นะบูรณาการเข้าใจเรื่องอิสลามแบบบูรณาการไม่ใช่เข้าใจเรื่องอิสลามมันต่างกันระหว่างคนเข้าใจอิสลามอีกมุมหนึ่งและก็ชีวิตอีกมุมหนึ่งไม่ใช่ ชีวิต คืออิสลามอิสลามคือชีวิต ไม่ใช่ว่ามันต้องแยกกันระหว่างรุกลต่างๆกับชีวิตไม่ใช่นะชีวิตคืออิสลาม นะบริการบริหารชีวิตให้ดีเวลา ประจำวันกินนอนอะไรให้ดีนะฮะแล้วก็ ทานอาหารทุกอย่างก็ให้ดีโดยโดยรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละสิ่งสำคัญที่สุดผมคิดว่าวันนี้เรามีเวลาแค่นี้สำหรับเช้าวันที่สี่เดือนซุลฮิจญะห์ เป็นวันสำคัญวันประวัติศาสตร์สำหรับฮัจญ์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้มาถึงมักกะห์วันที่สี่ซุลฮิจญะห์และก็คิดว่าพวกเราก็ วันนี้ขอดุอาให้ทุกท่านที่กำลังชมอยู่ให้พวกเราได้มีโอกาสมาอยู่ที่ มักกะห์มะดีนะห์และก็ทำฮัจญ์มาบรูทุกคนเลยและก็ขอให้พวกพี่น้องผู้ชมทั้งหลายขอดุอาให้พวกเราที่กำลังทำหน้าที่ทำฮัจญ์มาบรูตรงนี้ให้ได้ฮัจญ์มาบรูอัลลอฮุมะญะอัลฮุลานาวะลาวะลิลฮุจญาจญะมีอันฮัจญัมมับรูรันวะซะยันมัชกูรันวะซัมบันมัฆฟูรา วะซัมบันมัฆฟูรา วะอะมัลันมุตะกับบะลาวะดุอาอันมุสตะญาบะวะริซกันฏอยยิบะวะอัจรันอะซีมาฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์อะกูลุละกุมฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมوأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد. الله بارك الله بارك.